สวัสดีครับ วันนี้มีรุ่นเปิดตัวใหม่ก็คือ realme GT Neo 5 นะครับ เป็น affordable gaming phone ที่ราคาเนี่ยเปิดตัวถูกมากๆนะครับ เทียบกับสเปคที่เรียกว่าเป็น flagship ของปีที่แล้วดีกว่านะครับ แต่นำมาขายในราคาที่โคตรถูกนะครับสำหรับในจีนเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้น่าสนใจยังไงนะครับ แล้วก็คาดว่าจะขายใน global ด้วยนะครับ ตัวจุดขายอย่างแรกคือเรื่อง notification LED นะครับซึ่งปกติเนี่ยมือถือ gaming จะมีแบบแท็บ LED บ้างไฟ RGB บ้างนะครับ รุ่นนี้ก็มีเช่นเดียวกันอยู่ข้างกล้องนะครับ รองรับการแสดงผลได้ถึง 25 รูปแบบเลย ซึ่งจะแทนการใช้งานในโหมดต่างๆ รวมถึงการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่น่าสนใจพอสมควรเลย แต่เรื่องของการตั้งค่าเรื่องของการใช้งานจริงเนี่ยก็ต้องรอรีวิวกันอีกทีนะครับว่า โหมดไหนแทนอะไรบ้างนะครับ แต่บอกว่าเลยว่าเยอะจริง ๆ เรื่องของหน้าจอเข้ามากับจอ AMOLED 1.5K นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2772คูณ1240 นะครับ รองรับ refresh rate ที่ 144 Hz ก็เป็นแบบจอ gaming มาเลยนะครับ รองรับการ touch อะไรต่างๆ ที่เรียกว่าแบบจัดเต็มมากๆนะครับ แถมขอบบางด้วย รวมถึงการแบบแสดงผลคือมันมีค่าหลาย ๆ ค่านะครับ ที่เป็นค่าแบบ หน้าจอแบบ flagship เลย แล้วก็มีการ boost ในเรื่องของ เรื่องเกมด้วยนะครับ ในการเล่นเกม MOBA เล่นเกม FPS อะไรต่างๆ ก็มีการปรับจูนให้สามารถเล่นได้อย่างลื่นนะครับ แล้วก็แบบไม่มีปัญหาอะไร ด้านชิปประมวลผลใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ ก็เป็น flagship ปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆ มันก็ตอบโจทย์การเล่นเกมทั่วไปอยู่ละ จะเป็น MOBA จะเป็น FPS นะครับ รวมถึงพวกเกมแบบกราฟิกสูงๆ ต่างๆ ก็สามารถเล่นได้บนชิปประมวลผลตัวนี้นะครับ และที่สำคัญคือระบบระบายความร้อนนะครับหรือ Vapor Chamber เนาะตัวนี้เนี่ยเรียกว่าแทบจะใส่มาเต็มฝาหลังเลยคือ ถ้าจะปราบมังกรได้นะครับ ก็ต้องมี ระบบระบายความร้อนที่ดีเนาะแล้วก็เรื่องของชาร์จนะครับ สูงสุดที่ 240 วัตต์ ก็นำเทคโนโลยีล่าสุดของทาง Oppo มาใช้เลยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยเสียบชาร์จ0ถึง 100%ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ คืออาบน้ำยังไม่ทันเสร็จเลยเต็มแล้วนะครับ แต่มันมีเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ 150 วัตต์ธรรมดาด้วยนะ อันนี้ก็ทั่วไปครับ แล้วก็กล้องเขาใส่มาที่ 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้ใช้ Sony IMX890 ตัวเดียวกับ OnePlus 11 เลย แล้วก็การใช้งานต่างๆ ก็แทบไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ Ultra Wide เนี่ยจะแค่ 8 ล้านเนาะ แล้วก็มีแบบ Depth หรือ macro มาให้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมากนะครับ แต่คุณภาพเลนส์หลักถือว่าดีทีเดียว แล้วก็เทคโนโลยีการถ่ายภาพเป็นแบบ Turbo RAW แล้วก็ Pro Light 2.0 นะครับ ตัวนี้เนี่ยถูกใส่มาใน realme หลาย ๆ รุ่น แล้วก็ถือว่า output ออกมาเนี่ยคือสีสันคมชัดนะครับ เรื่อง sharpness เรื่องสีสันต่างๆ ผมว่าโอเคมากนะ รวมถึงการถ่ายกลางคืนที่เรียกว่าออกมาเนี่ยดีทีเดียวนะครับ body เนี่ยมีให้เลือก 3 สีก็คือสีน้ำเงินนะครับ สีขาวและสีดำนะครับ เป็นฝาหลังผิว matte ก็สวยงามดีครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 2,499 หยวนนะครับหรือประมาณแบบเกือบเกือบ13,000นะครับถือว่าถูกมากนะสำหรับสเปคนี้นะครับและไปสุดที่ RAM 16 1 TB ชาร์จ 240 วัตต์เนี่ยอยู่ที่ 3,499 หยวนคูณ5คูณ6ก็ประมาณแบบ 17,000 18,000 ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับถ้าเทียบกับ OnePlus 11 ล่ะใครดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่า OnePlus 11 5G เนี่ยเป็นตัวที่แบบเหมือนแบบเป็นรองท็อปอีกทีนะครับคือสเปคเนี่ยใช้ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับหน้าจอเป็น LTPO 3.0 และกล้องเนี่ยคือไม่ใช่มีแค่ ตัวหลักละตัวนี้ก็คือแบบ Ultra Wide หรือเลนส์ Portrait เรื่องอะไรต่างๆ ก็ถือว่าดีกว่าด้วยนะครับซึ่งราคารุ่นนี้ก็เริ่มต้นที่ 20,000 นะครับดังนั้นเนี่ยมันคนละ segment ชัดเจนเลยยังไงก็รอติดตามกันได้ครับสวัสดีครับ